เมื่อรถตั้งอยู่ไล่วันเลยบอกมึงมันจะเล่าเอาไปตำ
แล้วจะเอาไปทำไมแต่กูแม่เบี้ยมันจะเอาไป
เดี๋ยวบอกกูเอาไปตำ เดี๋ยวบอกกูเอาวันนี้แต่กูวันในเมืองกับมึงเอาไปแก้กับเอามามั่งเลยเบียร์
ได้ปะจังได้ แม่จะตุบกูนะ
ฮะ
แม่จะ
มึงบอกมาถึงก็บอกมึงแก้ปักเดียววันนี้รถนั้น
มึงจำกูนะ มึงตุบกูกาเถียงกันนะแม่จะ มึงตุบกูกันนะอุ้ยกูเจ็บกันแล้วไม่หรอกกูเจ็บกันแล้ว
หยุด หยุด
กูเจ็บกันแล้วไป แต่กูไม่เจ็บ
ป้าเต้นกับพ่อได้เหรอตา มึงก็หยุดตา ป้า
กูตายแล้วเดี๋ยวนี้ แม่มัน
ตัวเองไม่แก้แล้วก็ไปเอาไปตำมันแต่ตั้งแรงแรงเขาอยากแรงแรงเลย
เชือกเต็มเบอร์ แต่ก็ไม่ได้หมาไม่ได้เป็นมันนี่ครับ มันต้องเชือกเองเบอร์
เดี๋ยวมึงเล่นกันสอยแล้วเดี๋ยวเวลามึงมาแล่นเดี๋ยวกูเอาไปห้ามจังเป็นมันลงกองมึงมาใกล้มาจากกูไปสอยแต่กันเดียวนี้
แล้วจริงไหมเรา เฮ้ยเราอย่าเบียร์ครับเอามาเลย
เอาละมาถึงนี้เอาละมามาจัง เอาละมามัน
ตบตากูตบกันเลยนี่ แม่มยัน จะแม่ม โอ้ตาคุยนั่น โอ้ไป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  จะแม่มยัน พวกเล่นหนูจริงกับไม่ได้จะแม่ม เฮ้ยจะทำอะไรอยู่ตัวนึง เอาไปได้ กูเรียนรู้เอาไปได้นะครับเอาไปได้เอา กูทำเองเบอร์ เชือก เชือกเบอร์ ไปนะ แม่ง
มาออกมา
เชือกจริงยังไม่พอแม่
ออกมาไปโรงพักใต้คลิปไปแล้วไป
กำก่อนนึงไปเบสเลยเดี๋ยว
คือเรากำไม่ปานนี้ใช่ไหมยาตอนที่วิ่งนี้
ครับ
ถูกต้องไหม
ตึงเบสปีก็เลย
นี่ยาบานี่เป็นของเราจริงไหม
จริงครับ
ไม่ใช่เป็นของเจ้าหน้าที่เอามาเตียว จัดเหยียดเรานะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ไม่ได้บังคับให้เรานะ
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะ
ไม่มีแล้ว
นี่ครับไม่ ตามรูปภาพ ครับ
นี่มีกุ้งแบงกันนะ
ที่ใจตุบ ปอบุปการี
กุ้งแบงดูแบบนะกล้องเรานะ
นี่ครับปึงปัก
ไม่เร็ว
มัน ไม่เหลือนี่เหลือหรอนะ
นี่เรานอนตรงนี้อ่ะ
บางที่นอนตัวนี้ที่นอนในบ้านครับ
แต่นี่คือตีนี่คือเรานอนอ่ะเมื่อก่อนเป็นกอไก่อ่ะ
มัน
ซึ่งเรามานอนตรงนี้คือข้างในบ้านก็แม่ยุ่งอ่ะ
มันเหลือผมยังอีนอนตัวนี้ครับผมนอน
ตัวปลาเป้าใช่ไหม
ครับ น้องนิ่ม นี่จะได้ตำรวจของต่อยดอเสียมที่ปัตตานีนะรวมกับท่าตรวจปฏิบัติการพิเศษรวมคอมมานโดนะนำไม้จับกองสารจากวัดปัตตานีตี 574/2567นะ เนื่องโดยน้องกระทำกับพิษท่านประมวลกฎหมายยาเสพติดเมทแอมเฟตามีนก่อฟองเสพ นะ นี่ชื่อเราไหม
ครับ
เราไหม
ครับ
นี่ข้อมูล ส่วนตัวของเราถูกต้องไหม ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเรียบรักบ้านเหล็กดี
ครับถูกครับ
ถูกนะ เราเป็นบุคคลตามหมายจับนี้
ครับ
ก่อนหน้านี้ผีมาจับเดียวมีเป็นหมายจับอันนี้กันถูกต้องไหม เราเป็นบุคคลเดียวกันแต่ก็ไม่เคยถูกจับตามไม้นี้มาก่อน ทีนี้
ครับ
ถูกต้องนะ เดี๋ยวถึง เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ ได้แสดงตัว ถึงเราวิ่งรอบนี้
ครับ
ปล่อยอะไร
ตกใจครับ
ตกใจพอเรามีอะไรผิดกฎหมายอยู่มั้ง
ครับมียาที่เม็ดครับ
มียาอะไร
ยาบ้าครับ
ยาบ้านะ การ ยาบ้าเนี่ยที่เรา มีเงินเราเก็บไปตรงไหนเราพกไปตรงไหน
กำด้วยครับ
กำไปนะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ได้เก็บไว้เดี๋ยวถึงเดี๋ยวเก็บปราบเป็นหลักฐานนะคิด
ครับ
นะเพื่อดำเนินคดีต่อไป นะ
ครับ
ในเบื้องต้นแจ้งทิศแจ้งได้ให้จับเดียว
ครับ
นะ เดี๋ยวปีข้อใต้รูปก่อน
ได้รับบาดเจ็บตรงไหนมั้งไหม
มีอย่างไหม
มาครับ
เจ้าหน้าที่ได้เอา ไอ้จับพิษเราลงไหม
มาครับ
หนึ่งแจ้งอย่าได้จับ นะนิ่มนะเดี๋ยวปีข้อใต้รูปก่อน
เอาไหม
ตุกกับมันมาตั้งอยู่ตรงไหน
ใกล้ทุก
ปะ
ไหน
นานแล้วไหมนี่
เด็กเขาว่านี่แกตุก
ไหนอ่ะ
นี่ติด ไม้นี่ติดรอยนี่โต๊ะไหม
อ๋อที่ด้วยนั้นด้วยนั่นแหละครับ
โอ้คือกา
นี่มันตุกตามกาแฟเดี๋ยว
นี่ไม้นี่
ครับ
ไม้นี้
อ๋อนี่ติดบวมนี่
ไม้นี้ที่เราว่าป้าทุบเรา รู้ว่าเราเอาไม้นี้ทุบป้า
แกตุบผมครับ
เอาไว้จัดไก่ทุบไก่ ไก่ทุบไก่
แกตุบผมจริงครับ
จริงลบถึงเอาไปทุบแกลบ
ไม่ได้ทุบครับ ผมอ้างตำใจผมอ้างที่ทุบหรอกผมไม่ได้ทุบ
ซึ่งเราเล่นวันกี่เม็ดยะ
เล่นวันที่เม็ดนี่
ซึ่งพอเกิดอาการกลุ่มกลางไม่ได้ดังใจซึ่งรบกวนในบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่ผมรถคนในบ้านคือก็เตี้ยงกันมันเดินใช่ไหมครับคือผมต้นกว้างไม่ได้นี่เดี๋ยว
อ๋อซึ่งมันเกี่ยวได้กับเราอ่ะ
ซึ่งกับผมเลี้ยงคือผมมาให้เขาหยุดเลี้ยงเขาคือแกลงมาได้ซึ่งกับแกตบผมจ้องตีซึ่งผมอ่ะสัญญานะปะผมไม่อยากกินตั้ม
แต่เราก็ตั้ม
ก็คือผมกับ
เอาบันนี้วะเราทำได้ปะเรามั้ง
กับผมได้รัดคอผมรัดคอซึ่งผมปักแกออกซึ่งกับ
จกไหม
กับผมไม่ได้จก
จกไหม
ผมไม่ได้จก
นึกให้ดีจกไหม
นู่นเก๋ต้องโดดเลย
จกไหม
มาเล็กนู่นไม่ตึงจี
ทำได้ปะมั้งเหรอ
ซึ่งกับผมแต่ผมตุบ
แน่
หน้าบ้านตอนอยู่หน้าบ้าน
ไอ้นั่นคือเรียกว่าชื่อที่เราทำป้าซึ่งก่อนหน้านี้ เราทำได้ก็มั่งไหมกับญาติพี่น้องยกเว้นเราไม่ใจป้าคนเดียว ในปีในน้องเราทำมั่งไหม
ไม่ครับ
เราเทียบยากับเราพิษทิ้งแล้วซึ่งเรามาทำร้ายคนในครอบครัวมันไม่จ่ายเลยน้อง
ก็คือบุปการีนี่
นะนี่โปเราวันน้องลูกน้องอีตุบเรือ เขาตุบเราก็ตุบได้เพราะว่าเราเป็นลูกเขาเข้าใจไหมโปเมตุบเราได้น้องแต่เราลูกมันไม่จ่ายที่เราต้องไปตุบโปเมน้อง โปเมมันเพื่อตุบเราก็ไม่ตุบตายนี่น้อง แต่เราตุบโปเมอาการปะนั้น ต้องการให้เขาตายดู มันไม่จ่ายเข้าใจไหม
ยังกี่เม็ด
ทำหนึ่งพิษออกมานี่ ฮะ
เดี๋ยวนี้ไหม
ครับ
กินข้าวกินได้ไหม เดี๋ยว
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะควบคุมตัวเรา มาส่งยังพนักงานสอบสวนสภ.ตะโหมดจังหวัดพัทลุงนะ เนื่องจากเรามียาเสพติด จำนวน4 เม็ด แล้วก็ตรวจค้นปัสสาวะแล้วยืนยันว่าเราก็มีผลบวก นะในข้อหาของเรื่องเสพแล้วก็ สุดท้ายก็เรื่องของหมายจับที่เราไม่ไปรายงานตัว
ครับ
นะทั้งหมดเป็น3ข้อหาเราให้การรับทราบภาพผู้ปฏิเสธ
รับได้ครับ
รับทราบภาพในระหว่างจับ เจ้าหน้าที่จับกุมตัวเรานะควบคุมตัวเราในการมาที่โรงพักเนี่ย เจ้าหน้าที่ได้ทำลายร่างกายเราไหม
ไม่ครับ
เจ้าหน้าที่ได้เอาทรัพย์สินมีค่าของเราไหม
ไม่ครับ
มีแบบว่าเรียกรับผลประโยชน์จากเราไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะเรายืนยันนะ
ครับ
ถ้าว่าคนไหนเอา ทรัพย์สินเราหรือว่าเอาของมีค่าของเราไป นะแจ้งเลยแล้วก็ชี้ตัวได้เลย
ครับ
นะผิดก็ว่าผิดแต่ว่าเราในความผิดของเราเราก็ยอมรับอยู่แล้ว นะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็ ส่งมาเรื่องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งในเรื่องของครอบครัว ทำไมเราถึงมีอารมณ์ฉุนเฉียวอย่าง มันเบื่อ
มากับบางที คือผมเล่นกับ
มันเอาปนี้ว่าอารมณ์ของเราที่ฉุนเฉียว มันเกี่ยวกับการที่เราเสพยาเสพติดไหม
ไม่ครับ
หรือว่าเราเป็นคนฉุนเฉียวอยู่ปกติ
มันเกี่ยวกับการคือว่าเราทุกทำร้ายคน ก็คือว่า ยังอารมณ์ไม่ไหวแล้วพอทุกทำร้ายครับ
แต่โดยปกติเราเป็นคนใจร้อนไหม
ไม่ครับ
ถึงทำไมได้ไล่เหตุการณ์ ดูแล้วมันใจร้อนนะ
เพราะว่าผมมา ไล่วันแล้วพอผมมาถึงกับก็มาทำร้ายผมก่อน
เอาถึงบีทับจริงๆส่วนหนึ่งเราคิดว่ามีมันมาจากการที่เราเล่นยาบ้าไหม
ไม่ครับ
ถ้าเราไม่เล่นยาบ้าเราจะมีอารมณ์แบบนี้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีซึ่งที่พอเราเล่นยาบ้าเราก็มีอารมณ์แบบนี้ถูกต้องไหมนะ ทำให้ความคิดเราน้อยลงไหม อารมณ์แรงขึ้นไหมเวลาเสพถึงถูกไหม ปีว่ามันมีส่วนนะ จากการที่เราเสพยาบ้า เราต้องรับไม่ได้เลย
มาผมเจ็บยาบ้าผมหนังว่างคนเดียวหรอก
ถึงก็ให้นอนถึงเราก็นอนข้างบ้านใช่ไหม
ครับ ในบ้านก็ไม่นอนแต่ผมไม่อยากอีกาวไปมัวก่อนนี่
คือเราอยากอยู่ข้างนอกใช่
มัน
ตรงนั้นเป็นแค่กอไก่เขาอ่ะ แต่ว่า ตรวจได้ร่างกายเราไม่มีนะบาดแผลตรงนี้ก็มันเป็นแผลเป็นไอ้แผลรอยตาโลกที่เราวิ่งหนีเจ้าหน้าที่ถูกต้องไหม
ครับ
คือพี่อยากถามว่าถ้าเจ้าหน้าที่คนนี้ทำลายร่างกายให้ชี
ครับ
นะไม่อย่างเดี๋ยวปีต้องไปทำโทษเลยก็มันหมดหน้าที่ปีแล้ว
ครับ
ดังนั้นปีหมดหน้าที่ปีแล้วนะ
ครับ
เจอกันทีหน้าก็ถ้าเจอรอบหน้าเราเจอกันกลางที ซ้ำ
ผมร่ามครับ
นะ คิดว่าเจอแล้วไหม
ไม่แล้วครับ
นะพี่ก็ไม่อยากเจอจะเจอในรูปแบบอื่นนะ
ครับ